สวัสดีครับ ผมคือ Bay Riffer และนี่คือ Metal Gear Solid V episode ที่ สอง นะครับ Diamond Dogs โอเค ตาม title ที่ขึ้นเลย รับคลัสมาแล้ว มาที่ฐานแม่แห่งใหม่ของ Snake นะครับ เราจะก่อตั้งกองทัพด้วยกันอีกครั้ง หลังจากที่ล่มสลายไป มา เดทไอ้ด้วน เออ กูก็ด้วนเหมือนกัน ลืมไป แต่มึงด้วนกว่ากู เพราะมึงขาดขา นี่เล่นไพ่ไม่ได้เนี่ย ขาขาดอ่ะเฮ้ย
Things have changed, boss.
สิ่งต่างๆมันเปลี่ยนไปแล้ว บอส
We pull in money, recruits,
เราลงกำลังเงินกำลังคนเพื่อต่อสู้กับไซเฟอร์
just to combat Cypher. Rubbing our noses in bloody battlefield dirt.
เราจะได้ฝ่ากองเลือด กันอย่างจริงๆแน่ในสนามรบ
All for revenge.
ทั้งหมดเพื่อการล้างแค้น อ่ะไปก่อนจะล้าง แค้นรักษา
The world calls for wet work,
ตัวก่อน โลกนี้มันต้องการสงคราม
and we answer.
งั้นเราจัดให้
No greater good.
ไม่มีเป้าหมายอื่น
No just cause.
ไม่ได้เล่นบทพระเอกอ่าทำความเคารพ
Cause.
คาสใจเย็นๆ รักษาตัวก่อน พวกไซเฟอร์มันส่งเราลงนรก
Cypher sent us to hell.
มันขุดหลุมฝังเรา
But we're going even deeper.
แต่ว่าเราจะลงไปลึกกว่านั้น
I know.
เออ กูรู้
I'm already a demon.
กูมันปีศาจอยู่แล้ว
Heaven's not my kind of place anyway.
สวรรค์ก็ไม่ใช่บ้านกูอยู่ดี <laughs> สเน็กพูดถูก อสรพิษสงครามนะครับ ผู้ถูกลงทัณฑ์ เฮ้ย โอ้โห เขาจะช่วยไปปัดเขาออกทำไม เดินเองได้ อ่า นี่ ทหารเลือดนักสู้ เดินมาเท่ๆ แต่สุดท้ายก็ต้องให้เขาแบกขึ้นไป
Dogs of war for nine whole years.
<laughs> เราเป็นหมาแห่งสงครามมาเก้าปี
That ends today.
มันจะยุติวันนี้
Now you're not sleeping,
มึงไม่ได้หลับอยู่
and we're not junkyard hounds.
และเราไม่ใช่หมาข้างถนน
We're diamond dogs.
เราคือ Diamond Dogs เว้ย หมาเพชร <laughs> เพชรบันไดญาติ ให้ออกซิเจนเลย
Let them talk.
เฮ้ย ให้เขาพูด โดนปิดปากเลยพูดมากจัด
We can crush Cypher, boss.
เรา จะถล่มไซเฟอร์ บอส
And you can build the army that can do it.
และ มึงจะต้องสร้างกองทัพที่จะถล่มมัน
Just one thing, Kaz.
รู้ไว้อย่างหนึ่งนะครับ
This isn't about the past.
กูจะไม่ได้ทำเพื่ออดีต
We're fighting for the future.
แต่เราจะทำเพื่ออนาคต อ่า ต่อสู้เพื่ออนาคตนะครับ อดีตมันแก้ไขไม่ได้แล้ว ทิ้งมันไว้ข้างหลัง ไว้เป็นบทเรียนเป็นความแค้น ลูกผู้ชายสิบปีล้างแค้นยังไม่สาย นั่นคืออนาคต โอเค จัดไป เราทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้แล้ว นอกจากนี้ episode สองเริ่มได้ เรียนรู้เกี่ยวกับการบริหารฐานแม่ ไปเดินไปหาโอซิลอตก่อน มันจะสอนเรานะครับเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ อาจจะทำให้ดูเลยแล้วกัน ผู้เล่นที่จะมาเล่นใหม่จะได้รู้
Boss, there's something I want to talk about.
มีบางอย่างที่ผมจะคุยด้วย
Concerns the running of Mother Base.
เกี่ยวกับการดูแลฐานแม่
Come meet
มาเจอกันหน่อย
You came.
มาแล้วเหรอ
This base belongs to you now.
อยู่ตรงเนี้ย ฐานนี้คือของคุณ
Make Diamond Dogs the force it deserves.
ทำ Diamond Dogs ให้เป็นกองทัพที่เป็นหนึ่ง
Like any organization, we need good people,
เหมือนกับ องค์กรทั่วไปเราต้องการ กำลังคนที่เก่ง
and we need to make good use of their talents.
และมีคุณภาพ
Miller asked me to lay that out.
และเราต้องใช้ ความสามารถของพวกเขา Miller บอกให้ชี้แจงเรื่องนี้ มันสำคัญมากครับ อ่า นี่คือกระเป๋าเจมส์บอนด์
To start bringing people in, use this.
เอ้ย ไม่ใช่ เอาคนเข้ามาในฐานโดยการใช้ไอ้นี่
It's a Fulton recovery device.
มันคืออุปกรณ์กู้ฟูตอน กู้ซากกู้ชีพ กู้รถกู้ได้หมด
When you're in the field, use it to extract any soldiers or prisoners you want back here.
เมื่อคุณอยู่ในสนามรบ ให้ใช้ไอ้ นี่ในการนำทหารหรือ นักโทษกลับบ้าน
And we'll see if we can't persuade them to join the ranks of Diamond Dogs.
และเราจะ ทำการชักชวนให้มันมาอยู่ ในกองทัพไดมอนด์ด็อก
Go on. Test it out on
เอาเลย ลอง test ดู
anyone you want.
ใครก็ได้
That's
อัดแม่งเลย
one way of doing it. Now extract it.
<laughs> โอเค extract เนี่ยผูกบอลลูนติดตูดเลย แล้วเดี๋ยวมันจะบินขึ้นไป
Good.
ไปนู่น ไปดาวนาเมกเลย
Extraction complete.
Extraction arrived at Mother Base.
extraction เรียบร้อย
Fulton recover someone if they're not resisting.
เอาเชีย ยิงไม่โดน คุณใช้ Fulton Recover กับคนที่ยินยอม
No dead bodies either.
เท่านั้น
They don't make... Hang on a minute, boss. I'm not finished yet.
โอเค นี่เลย รอปืนนอนหลับยิง
You can only Fulton recover.
ไอ้เฮียนี่ด้วย <laughs> ไม่ได้นะครับ ไม่ได้
That won't work.
<laughs> พูดมากดีนักใช้กับผมไม่ได้หรอกนะ
I've had drug resistance.
Extraction arrived at Mother Base.
ผมฝึกการต่อต้านยานอนหลับมา ยิงควยแม่ง <laughs> เอ้ามึงเอาไวอาก้าไป โอ้เฉย ยิงหัวแม่ง <laughs> ลาลีลูเลโลละเมอเลย ลาลีลูเลโล
You can only Fulton recover someone if they're not resisting.
อ่า Fulton Recover กับคนที่ไม่
No dead bodies either.
ปฏิเสธห้ามเอาศพกลับมา
They don't make great recruits. The staff member you just extracted will be assigned to the team best suited to his abilities.
มันใช้ประโยชน์ไม่ ได้ ลูกหน่วยของเราที่คุณเพิ่ง extract เมื่อ กี้ จะถูกมอบหมายงานไปตามความสามารถลองดูสิ
See for yourself. Open your iDroid.
เปิดไอดอย โอเค ถามสิริ
Select Staff Management from the Mother Base menu.
เลือก Staff Management จากแท็บ Mother Base
So that staff member was placed on the R and D team.
staff พวกนี้ถูกส่งเข้าไปที่ อาร์ แอนด์ดี
The R and D team is in charge of developing all kinds of weapons and items that'll support you on missions.
อาร์ แอนด์ ดี คือฝ่ายวิจัยและพัฒนา อาวุธ แล้วก็ ไอเทมที่ช่วย support ในการทำ ภารกิจ
Take a look at the development list.
ลองดูที่ Development List
Select Weapons Items under the Development heading.
แล้วก็เลือก ที่ Weapon Item อ่าเราจะสร้างของได้จากที่นี่นะครับ
Please specify a
เลเวลต้องถึง
That's the R and D team's
project.
นี่คือแผน พัฒนาของฝ่ายวิจัย
development list. See the item called Cardboard Box?
เห็นไอเทมที่ชื่อว่า Cardboard Box ไหม
Doesn't seem much use to me, but Miller was adamant that you'd want it on the list.
ผมว่ามันดูไร้ประโยชน์แต่มิล เลอร์บอกว่า คุณต้องการมัน
The last word in infiltration technology,
ตัวเลือกสุดท้ายสำหรับเทคโนโลยีการ แทรกซึม
or so he said.
มันว่า อย่างนั้นนะนะ
In any case, we don't have the manpower to develop it just yet.
ไงก็เหอะ เรายัง ไม่มีกำลังคนมาก พอที่จะพัฒนาตอนนี้
We need more staff on the team.
เราต้องการคน มากขึ้นไป extract คนเพิ่มมา
Go extract a few more people. You can also Fulton extract individuals you've knocked out.
และ คุณก็ยัง Fulton extract คนที่คุณน็อกลงไป
Why don't you try knocking someone out with C Q C?
ลองน็อกคนด้วย ซีคิว ซี ดูสิ
Let's do this, Show 'em how it's done, boss.
ยิงไข่ก่อนนี่นะ <laughs> อ่ะ ซี คิว ซี ก็ได้วะ
Try throwing.
อืมจับทุ่มแม่งให้น็อกอย่างนี้นะครับ
Excellent, boss.
เราก็จะ
Now extract.
Fulton extract มันได้นะครับ อย่างนี้ ลอย บินกลับบ้าน นี่ก็บ้านแหละ แต่มึงก็กลับมาอีกรอบ
Extraction complete.
Extraction arrived at
กูไม่ extract หรอกแต่กู ยิงเล่น
One thing I should mention.
Mother Base.
อย่างหนึ่งที่จะบอก
Fulton extraction won't always be
Unit function added.
Fulton extract ไม่ได้สำเร็จเสมอไป
successful.
Development project has been
If the person is
ถ้าบุคคลนั้น
added.
injured, the shock of it could kill them.
บาดเจ็บ ความแรงของ บอลลูนจะทำให้เขาตาย
And if the weather's unfavorable, well,
แล้วถ้าเกิดสภาพอากาศไม่ ค่อยดีเขาอาจจะหายสาบสูญ
it could end up going missing. You can determine the chance of success by approaching the person you want to extract.
คุณสามารถ พิจารณา โอกาสการสำเร็จได้จากการเข้าไป ใกล้ๆบุคคล
If you want to be sure you can get them out,
คนนั้นถ้าเกิดอยากให้ชัวร์ จริงๆ ก็
best carry them to the chopper instead.
แบกขึ้นฮอดีสุด
Boss,
บอส
now that we have more people On the R and D team, its level has gone up.
เรามีคนใน อาร์ แอนด์ดีทีมมากพอแล้ว
They should be able to de- select weapons items under the
เลเวลเพิ่ม แล้วก็ นี่
Please
de-
ไงสร้างไอเทมได้แล้ว
specify project.
Now select cardboard box and start developing.
cardboard box
Just be aware that development re- development has finished.
เรียบร้อย แล้วก็ให้มัน supply drop
Please select a drop
มาใส่
You can have the
point.
เรานะครับ
support unit supply you with weapons and
Supplies requested.
โอซิลอตบ่นอะไรวะไอ้เหี้ย
items you've developed. Think of it as your own personal delivery service.
Supply drop complete.
โอเค นี่คือ Delivery Service ส่วนตัวของเรานะครับ ก็คือฮอ เราจะเรียกมาส่งของให้เราเมื่อไหร่ก็ได้ โอเค ระหว่างรอมันตก เราก็อาบน้ำก่อน กระเป๋าเลอะเลือดหมดแล้ว ล้างให้เกลี้ยง และเราก็จะสดชื่นนะครับ โอเค ของมาส่งแล้ว Hell yeah
And there it is.
แล้วก็ เข้าไป เอาเลย
Not sure what it's good for, but Miller said you'd know what to do.
ไม่รู้นะว่ามันดีตรง ไหนแต่ Miller บอกว่าคุณ อยากได้
Try it out. One last thing.
อีกอย่างหนึ่ง
The staff members you extracted were all pulled from the R and D team, but that was Miller's decision.
staff ทั้งหมด ที่คุณ extract มาจะถูก จ่ายเข้าไปใน อาร์ แอนด์ ดีทีม
If you think they belong somewhere else, you're free to move them around.
เป็นการตัดสินใจของ Miller ถ้าคุณ คิดว่าคนพวกนี้เหมาะกับทำงานด้านอื่น
Well, that about does it.
คุณก็ยกย้าย
Mission
You won't make any
ตามสบายคุณ
info has been
จะหา
G M P or
updated.
จีเอ็ม พี
find recruits hanging around here.
และเกณฑ์คนใหม่ๆจากแถว นี้ไม่ได้
Board the chopper when you're ready for a mission.
ขึ้นฮอไปหาภารกิจ
Open your iDroid and select a landing zone to tell the car to pick you up.
เปิด ไอดอย แล้วก็เลือก landing zone ให้ฮอมารับ
Still in the mood for knocking guys off their asses.
ไม่ยาก ยิงแม่งเลย
You can stay around here a while. Give the men some
<laughs> อยากจะเล่นสนุกที่นี่ก่อน ก็ได้
Just pay me a
คิดซะว่าฝึกซ้อมทหารของเรา อ่า เล่นลังครับ กูเล่นลัง อ่ะ ต่อย ต่อยแล้วทุ่ม คนของเราเอง เราจะเล่นยังไงก็ได้ มาเตะให้ตื่น <laughs> ทุกอย่างถือเป็นการฝึกซ้อมนะครับ นี่นะมึงไอ้มืด เป็นไงงงไอ้สัตว์ตื่น ว่าไง ต่อย เราจะทำอะไรกับมันก็ได้ แหม แล้วมันก็ thank you ด้วยนะ ไอ้พวกนี้ชอบเจ็บตัว ไปเถอะ มึงว่ามา
Thank you, boss.
ขอบคุณครับ แหม ไอ้นี่ซาดิสชอบความรุนแรง จัดให้ นี่นะมึง <laughs> ยืนงง ยืนงงเหี้ยอะไร นี่ ตีกูซีแม่งเลย นอน
Thanks for that, boss.
เนี่ย ขอบคุณอีก อ่ะ ยกมา <laughs> จับไป ทุ่มใส่หน้าแม่งเลย โอเค เรียกฮอเหอะ เล่นได้ทั้งวันนะอย่างเงี้ย สนุก
Please select a landing landing zone selected.
โอเค นี่ คือ landing zone นี่คือ พีคอตกำลังมาที่ แอล ซี ระหว่างรอ กูก็ล็อกคอ แล้วก็รัดแม่งให้หมดสติ อืม หลับ <laughs> ตัวอ่อนเลย เอ้ย ถึงแล้วเว้ย อ่า ยืนขึ้นกันหมดเลย ใครใช้ให้มึงลุก ลงไปนอนซะทหาร <laughs> ถือเป็นการฝึกซ้อม อ้าย ขอบคุณ ยังจะมาขอบคุณอีก ขอบคุณนะ หลับลงไปเลยนี่ ขอบคุณเฮียอะไรเรา ยิง <laughs> เข้ามารับลูกปืนกันใหญ่ มันหยิบปืนอื่นมาใช้ไม่ได้นะครับ นอกจากปืนยาสลบ เย้ ก็หวังว่าผู้เล่นอื่นๆที่เพิ่งซื้อเกมมาจะเข้าใจระบบการ extract ตัวด้วย ลูกบอลลูนนะครับ แล้วก็บริหาร อาร์ แอนด์ ดี แต่ผมจะไม่บริหาร อาร์ แอนด์ ดี ในหน้าจอ ผมจะไปทำนอกรอบ เดี๋ยวพวกเล่นออนไลน์แม่งรู้ไตหมด <laughs> สงวนสิทธิ์ไว้แล้วกันตรงนี้ เอาละตัด part เจอกัน part หน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Extraction arrived at Mother Base.
อย่าลืมดูเบริฟเฟอร์กันนะโว้ย
ไอ้สัส